เชื่อว่าใครหลายๆคนในที่นี้มีความฝันตั้งแต่ในวัยเด็ก คือการได้เที่ยวรอบโลก ไปในที่ใหม่ๆ ที่ที่ไม่เคยไป และได้พบกับผู้คนใหม่ๆ ที่เราไม่เคยได้รู้จักหรือพบเจอกันมาก่อน แต่พอโตขึ้นแล้วในความเป็นจริง ความฝันที่มีในวัยเด็กนั้น ก็เป็นไปได้ยากมากสำหรับใครหลายๆคน เนื่องด้วยภาระหน้าที่การงานต่างๆ แต่พวกเราก็โชคดีที่ได้รับโอกาสและมีโอกาสอยู่บ่อยๆ ตั้งแต่พวกเราย้ายมาอยู่ที่ประเทศนอร์เวย์ ดินแดนแห่งพระอาทิตย์เที่ยงคืน การ Talon-Tur ของพวกเราหลังจากเหน็ดเหนื่อยจากการเรียนหรือทำงาน ทำให้จิตใจและร่างกายของพวกเราได้พักผ่อนและผ่อนคลายกับการ Talon-Tur เป็นอย่างมาก หรือเรียกอีกอย่างในแบบของพวกเราว่า <laughs> Talon-Tur บำบัด จึงเป็นสาเหตุที่ทำให้พวกเราอยากพาทุกคน Talon-Tur ไปด้วยกันค่ะ
Hei på
อ่าไป อ้าวกะลาเชปิด ตอนนี้นะ เรากำลังจะไปเอาสกีออกมาเดิน หัดเดินเล่นนะคะ เพราะว่าเราไม่เก่งอยู่แล้ว เราไม่ได้ตัวกับสกีเนาะ ตอนนี้เราต้องหัด เราทั้งคู่เลย ให้ไหมเรา ต้อง
Maybe we'll be okay. I know that you're coming back home. Know that you're coming back home. Know that you're coming back home in the morning. I know that
ไม่รู้ ไม่รู้ อ่าฮะ ต้องล็อก ได้ยัง
เอา
เอา อ่า โอเค ลองไปตรงนู้น วนไปนู่นแล้วก็วนมานี่ <laughs>
This doesn't make any sense.
โจ
<laughs>
แล้วครับ เบรกเบรกไม่ได้ก็นั่งลง เจ็บเหรอตรงนั้นน่ะ อ่า คิดว่าหิมะมันคงไม่ตกตรงตรงนั้นน่ะ เพราะว่ามันอยู่ใต้ต้นไม้ไง ไม่รู้ทำไม มา เออ <laughs> โอ้ ยากไหม ไม่มีอะไรทำกันเล่นสกีอยู่ตรงบ้าน <laughs>
I'm all up in the clouds when it's pouring rain. Ain't never coming down.
ไมโลอยากแจมด้วยเหรอ ไมโลอยากเล่นด้วยเหรอ
Yeah, we should take it slow,
โอ้
day by day, day by day.
เอามาต่อเลย เจ็บตูด <laughs> ลงแน่ ไอลง ไอต้องล้มแน่เลยอ่ะ ถ้าลงจากตรงเนี้ย <laughs> พอไปไหน
Down, yeah. I've been feeling so, I've been feeling so down, yeah. Can you tell me why? Can you tell
ตรงไหน โอ้ย สโนว์ทับไปหมดแล้ว <laughs>
โอ้ย
โอเค ลงเนิน
บายบาย
<laughs> สวัสดีทุกคน ตอนนี้นะคะ เราไม่ได้ไปไหนวันนี้ สองวันนี้เสาร์อาทิตย์
เราอยู่แต่บ้านนะคะ
หิ อยู่แต่บ้านนะคะ ฝนเอ้ยไม่ใช่ฝนสิ หิมะตกทั้งวันทั้งคืนเลย ตอนนี้ก็มีหิมะเยอะแยะไปหมดเลยนะคะ ตอนนี้เราก็ไม่รู้จะทำอะไรกันก็เลยออกมาลองเดินสกีนะคะ เพราะว่า เราไม่ได้เล่นสกีมา นานแล้ว ปีนี้ยังไม่ได้เล่นเลย แต่แพลนว่าจะเล่นตอนไปบ้านตากอากาศนะคะ แต่ว่าไม่ได้ไม่ได้เล่นนะคะเพราะว่าหิมะเยอะมาก
อันนั้นไม่ใช่อันนั้นมันสลอลม อันนั้นเป็นสลอลม อันนี้เป็นเยอะมอส
ใช่ แต่เราก็เอาสกีสองอย่างไปไง ตอนนี้เราอยู่ตรงสวนหน้าบ้านนะคะ นี่เลย จุดโอ้ย <laughs> อยู่ตรงสวนหน้าบ้านนะคะ ตรงนี้ก็คือเป็นโรงจอดรถนะคะ ตรงนี้เป็นรถบ้านที่เอาไว้เที่ยวช่วง summer จะใช้ซะส่วนใหญ่ summer นะคะ หน้าหนาวคือจะจอดทิ้งไว้ อย่างเงี้ย ก็คือจะขี่บ้างแหละ สตาร์ทบ้างแหละ อะไรอย่างงี้ อันนี้ก็คือบ้านน้อยหอยสังของพวกเรา อยู่กันสามคนกับอีกหนึ่งตัว นี่เลยวิวเป็นประมาณนี้เลยนะคะ